สวัสดีค่ะวันนี้จะมา cover เพลง เธอคิดยังไงกัน ดูเธอก็คงสนกัน มันเหมือนที่ฉันชอบเธอ ทุกครั้งที่ได้คุยตอนที่พบเจอชักจะหวั่นไหว เพียงแต่ยังมีเรื่องข้างใจ กับคนที่อยู่ใกล้เธอก็รู้ยังไม่ใช่แฟนเขาแค่ชอบเธอ แต่รู้ไหมว่าอยากจะบอกรักก็ลำบาก คนคนนั้นเฝ้าเธอไม่เคยห่างไม่ค่อยแน่ใจกลัวจะวุ่นวายจะบอกมาที่จะได้ไหมว่าเธอน่ารักเขาหรือเปล่า หากหมดลุ้นฉันนั้นจะได้ไป ไม่เคยคิดเลยจะไปแย่งใคร บอกไปกันที่จะได้ไหมเธอคิดยังไงกัน เธออยู่รอให้มันช้าไป เพราะรักมันไม่ใช่เกม และฉันไม่อยากเดา เอาให้ชัดเจนว่าจะทางไหน เธอก็คงรู้เขามีใจ คล้ายกับฉันเหมือนกันปล่อยไว้มันจะวุ่นวายเอาเข้าสักวันแต่รู้ไหมว่าอยากจะบอกรักก็ลำบาก คนคนนั้นเฝ้าเธอไม่เคยห่าง ไม่ค่อยแน่ใจกลัวจะวุ่นวายจะบอกมาที่จะได้ไหมว่าเธอน่ารักเขาหรือเปล่า หากมันลุ้นฉันนั้นจะได้ไป ไม่เคยคิดเลยจะไปแย่งใคร บอกไปกันที่จะได้ไหมเธอคิดยังไงกัน หากว่าเธอกับเขาลึกซึ้งก็ให้บอกจะคิดยังไงกัน ถ้าหากว่าเธอน่ะสนใจฉันก็บอกเขา ว่าอยากจะบอกรักก็ลำบาก คนคนนั้นเฝ้าเธอไม่เคยห่าง ไม่ค่อยแน่ใจว่าจะวุ่นวายจะบอกมาที่จะได้ไหมว่าเธอน่ารักเขาหรือเปล่า หากหมดลุ้นฉันนั้นจะได้ไป ไม่เคยคิดเลยจะไปแย่งใคร บอกไปกันที่จะได้ไหมเธอคิดยังไงกัน บอกไปกันที่จะได้ไหม เธอคิดยังไงกัน จบแล้ว เย้